สวรรค์เปิดทางรวย 4 วันเกิด เทวดาผลักดวง เตรียมตัวรับโชคดี เงินเข้ามือไม่ขาด 1. คนเกิดวันอาทิตย์ ช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์เหมือนประตูสวรรค์เปิดทางให้แบบเต็มบาน เทวดาผลักดวงแรงมาก ส่งผลให้ทั้งโชคลาภและการเงินเข้ามาแบบต่อเนื่อง คุณจะเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง งานที่เคยช้าเริ่มเดินหน้า เงินที่รอเริ่มปลดล็อก การเสี่ยงโชคมีเกณฑ์ได้กำไรดี ลองตามลางสังหรณ์หรือตัวเลขที่เห็นซ้ำๆจะนำโชคเด่นแบบจับต้องได้ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนเล็ก กลาง หลายครั้ง รวมกันแล้วกลายเป็นก้อนใหญ่ ดวงกำลังขึ้นแบบไม่ต้องเร่งเลย เตรียมตัวรับความปังแบบยาวๆ 2. คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์เตรียมตัวรับความเฮง ช่วงนี้เทวดาส่งพลัง ช่วยชนิดที่ทำแล้วเริ่มง่ายขึ้น ลื่นขึ้น โดยเฉพาะเรื่องเงิน งาน และความก้าวหน้า มีเกณฑ์ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ หรือได้รับข้อเสนอใหม่ที่ทำให้รายได้เพิ่มขึ้น ด้านโชคลาภก็เด่นไม่แพ้กัน คุณมีเกณฑ์ถูกลาภลอย ได้เงินเสริม หรือได้เงินจากช่องทางที่ไม่คาดคิด ใครที่เคยติดขัดทางการเงินกำลังจะโล่งขึ้นแบบเห็นได้ชัด ยิ่งลงมือทำยิ่งได้เงินเข้ามือไม่ขาด สวรรค์กำลังเปิดทางให้รวยจริงๆ 3. คนเกิดวันพฤหัสบดี ช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสบดีเหมือนมีมือลึกลับมาช่วยผลักดันทุกอย่างให้สำเร็จ โชคลาภโดดเด่นมาก โดยเฉพาะลาภจากการเสี่ยงดวง การลงทุน หรือการหยิบจับสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสได้เงินกลับคืนมาหลายเท่าตัว ด้านงานและการเงิน คุณจะได้รับข่าวดี หรือความคืบหน้าที่ทำให้ยิ้มไม่หุบ เรื่องที่เคยกลัว เคยกังวล จะคลี่คลายอย่างน่าอัศจรรย์ เงินเริ่มเข้ามาแบบสม่ำเสมอ และยังมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว เป็นช่วงที่ดวงดีขึ้นแบบวัดได้จริงๆ และ 4. คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์กำลังเข้าสู่ช่วงพีคของดวงการเงิน สวรรค์ส่งพลังให้อย่างเต็มแรง มีเกณฑ์ได้เงินก้อน ได้โชคแบบฟลุกๆ หรือได้รับของที่มีค่าโดยไม่คาดคิด การเสี่ยงดวงได้ผลดีมาก โดยเฉพาะตัวเลขที่มาจากผู้ใหญ่ บ้านเก่า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชา ด้านงานก็ปังไม่แพ้กัน มีโอกาสเติบโต ได้โครงการใหม่ หรือได้เงินจากงานที่เคยค้างจ่าย เงินกำลังไหลเข้ามาเรื่อยๆ แบบจับต้องได้ ดวงช่วงนี้คือทำอะไรก็ได้เงินจริงๆ เตรียมตัวรับความเฮงแบบเต็มกำลังได้เลย